ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็คือเบอร์เบอร์สามนี่มันเป็นเบอร์ที่เล็กสุดน้อยสุดนะน้อยกว่าหมู่ว่าซั่นเถาะ และก็ อีกอย่างก็คือไม่สามารถ ตอนกิ่งแขนงได้ คือว่าง่ายๆคือรากอากาศไม่มีรากอากาศบ่ออกของเบอร์ของเบอร์สามนี่นะรากอากาศบ่ออกก็เฮ็ดให้ตาพลสงสัยว่าเอ๊ะถ้ารากอากาศบ่ออกนี่ แล้วมันไอ้ไผ่พวกเบอร์เอ่อเบอร์เบอร์เก้าเบอร์ จัมโบ้นี่เขามาจากไสตาพลก็เลยสงสัยตรงนี้ก็เลยเอาเบอร์สามมาปลูก พอมาปลูกปุ๊บอ่ามันก็ปรากฏว่าจังซี่แหละนะครับก็เป็นเป็น เป็นแขนงออกมาแล้วก็มันก็บ่มีรากอากาศออกจากอันเลยล่ะ ก็เลยสงสัยก็เลยมาเฮ็ดเป็นวิธีหลายๆวิธีว่าซั่นเถาะมาเฮ็ดวิธีว่าเพื่อเป็นงานวิจัยของตาพลเนาะเพื่อจะให้ได้คำตอบนะครับแต่มื้อนี้ อ่าคำตอบก็ออกมาแล้วนะครับว่า เบอร์สามนี่เบอร์สามเพชรน้ำผึ้งนี่ มีรากอากาศออกนะครับมีรากอากาศออกจริงๆนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ ค่ำนะครับมื้อนี้ก็เวลาประมาณประมาณบ่าย บ่ายสามโมงแล้วนี่เนาะ ของวันที่ วันที่ยี่สิบนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบ เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มื้อนี้จะมาตอนไผ่นะครับตอนตอนไผ่ไผ่นี่ที่ตอนนี่ก็คือ ไผ่ไผ่บงหวานนะครับไผ่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะตรงนี้เนาะก็นี่ละอ่า อ่าที่ตาพลเอามาเฮ็ดอ่าเป็นงานวิจัยของตาพลเนาะว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งต้นนี้ก็นี่นี่เป็นเป็นของเบอร์อ่าเบอร์สาม ซึ่งไผ่ไผ่อ่าบงหวานนี่เนาะก็จะ ก็จะอธิบายจักหน่อยนึงคือคือคือมันจะไล่เบอร์เนาะ เบอร์เบอร์มันจะไล่แต่แต่เบอร์เบอร์สาม อ่าเบอร์สามเบอร์ เบอร์สามเบอร์เก้า แล้วก็เบอร์จัมโบ้ อย่างประมาณนี้นะจริงๆอ่ะเขาจะไล่ไปก็คือเบอร์เบอร์สามนี่น้อยสุดแล้วล่ะนะครับเบอร์สามนี่จะน้อยสุด ต่อมาก็จะใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนึงก็จะเป็นจะเป็นเบอร์สอง อ่าเบอร์สองก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นอ่าเบอร์เก้า พอใหญ่ออกจากเบอร์เก้าก็จะมาเป็นเบอร์จัมโบ้บางทีเนาะหมู่ว่ามันมันเขาตั้งเขาตั้งกันยังไงแต่คนก็บ่แน่ใจเนาะจึงไล่กันมาแบบนี้นะจริงๆมันจะน่าจะเบอร์หนึ่งจะใหญ่จะไม่ใช่มันจะประมาณนั้นเนาะแต่มันไม่ใช่มันกลายเป็นเบอร์เก้าเบอร์จัมโบ้อะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็คือเบอร์เบอร์สามนี่มันเป็นเบอร์ที่เล็กสุดน้อยสุดนะน้อยกว่าหมู่ว่าซั่นเถาะ และก็ อีกอย่างก็คือไม่สามารถ ตอนกิ่งแขนงได้ คือว่าง่ายๆ คือรากอากาศไม่มีรากอากาศบ่ออกของเบอร์ของเบอร์สามนี่นะรากอากาศบ่ออกก็เฮ็ดให้ตาพลสงสัยว่าเอ๊ะถ้ารากอากาศบ่ออกนี่ แล้วมันไอ้ไผ่พวกเบอร์เอ่อเบอร์เบอร์เก้าเบอร์ จัมโบ้นี่เขามาจากไสตาพลก็เลยสงสัยตัวนี้ก็เลยเอาเบอร์สามมาปลูก พอมาปลูกปุ๊บอ่า มันก็ปรากฏว่าจังซี่แหละนะครับก็เป็นเป็น เป็นแขนงออกมาแล้วก็มันก็บ่มีรากอากาศออกจากอันเลยล่ะ ก็เลยสงสัยก็เลยมาเฮ็ดเป็นวิธีหลายๆวิธีว่าซั่นเถาะมาเฮ็ดวิธีว่าเพื่อเป็นงานวิจัยของตาพลเนาะเพื่อจะให้ได้คำตอบนะครับ แต่มื้อนี้ อ่าคำตอบก็ออกมาแล้วนะครับว่า เบอร์สามนี่เบอร์สามเพชรน้ำผึ้งนี่ มีรากอากาศออกนะครับ มีรากอากาศออกจริง ๆ นะครับแต่โดยการโดยการอ่าเฮาเฮาต้องใส่ใส่การตัดเนาะตัดลำต้นออกมาเนาะลำต้นออกมานี่คือตัด ตัดครึ่งเลยนะครับ ตัดบ่ถึงครึ่งดอกก็ออกมาอยู่ประมาณนึงเขาตัด ตัดเพื่อจะให้แขนงเขาออกเนาะเพื่อจะให้แขนงเขาออกมามามาซีกหนึ่งเอาเอาสมมุติว่าแขนงเขาออกมาหนึ่งสี่เนาะ ต่อมาเขาก็มารอเบิ่งประมาณสามสี่เดือนนะครับแขนงก็จะออกเลยได้ป่ะนี่มันจะออกรากอากาศเลยนะครับแขนงออกมาแล้วละมีรากอากาศจริง ๆ นะครับ มีรากอากาศจริง ๆ นี่เนี่ย มื้อนี้ก็เลยจะถือโอกาสตอนตอนตอนในในส่วนของแขนงนี่แหละเอาเอาเนี่ยมันออกมันออกรากอากาศออกมานี่เนาะ รากอากาศออกมานี่ก็คือตะพ่นจะจะตอนในแขนงนี่แหละ แล้วก็เอาแขนงนี่ไปปลูกนะครับ แขนงนี่ไปปลูกอะต่อต่อไปนี่ คาดว่าแขนงตรงนี้เนาะแขนงตรงที่เอาตะพ่นเอาไปปลูกนี่ มันจะมันจะเกิดรากอากาศ แตกแขนงออกมาหลายๆไหมขึ้นไปออกสมมติว่าออกมาแขนงหนึ่งสองแขนง อ่ะรากอากาศออกเต็มที่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเอาต้นนี้แหละนะครับเอาต้นนี้แหละไปทดสอบทดลองเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยจะถือโอกาส ตอนเลยนะครับ การตอนนี่ก็ตอนบ่คือหมู่เด้ ต้องตอนใต้ดินนะครับ ก็คือหมายความว่าต้องขุดดินลงอีกนะขุดดินลงจักหน่อยนึงนะครับ เพื่อเพื่อจะเป็นการตอนได้ให้ดีที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเนาะเพราะว่าเขาอยู่ต่ำไง เพราะว่าตอนนั้นตะพ่นตัดตัดอ่าตัดอยู่ในข้อที่สองนี่เนาะ ตัดอยู่ในข้อที่สองนี่ แต่ว่ามันก็บ่ออกไหม มันกลับกลายไปไปแตกแตกข้อแรกนี่ใต้ดินขึ้นมาข้อนี้เลยนะครับ แตกข้อนี้เลยนะครับ เพราะว่าแตกข้อนี้แล้วตะพ่นก็เลยอ้าวมันรากอากาศมันออก พอแขนงนี่ออกมาปุ๊บรากอากาศออกตะพ่นก็เลยจัดการตอนซะเลยนะครับมื้อนี้มื้อนี้จะเป็นการตอนนะครับ ตอนโดยการขุดขุดดินลงไปเลยนะครับ เนี่ยคันแม่นเฮาตอนอันนี้เลยมันก็ เฮ็ดให้บ่บ่ถึงมันบ่ได้แบบมันเนาะ มันบ่ได้แบบนะครับนี่เฮาก็เฮาก็บ่สามารถที่จะตอนได้ดีเด้ เนี่ยเฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นเป็นเอาขุดดินประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละนะครับ เป็นตุ่มขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวการการ การตอนก็เหมือนเดิมแหละนะครับ เหมือนเดิมแหละคือผ่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ขุยมะพร้าวที่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหุ้ม เหมือนเหมือนทั่วไปแหละนะครับ แป๊บเลยนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ย เราก็จะรอว่า ประมาณจัก เดือนหนึ่งหรือสิบห้ามื้อมันเขาจะออกมาบ่แม่นบ่ล่ะเขาจะออกมาไหม อ่าการมัดกับมัดคือกันนั่นแหละครับ เนี่ยเพียงแต่ตัวมันสิบ่คือกันก็คือ เฮามาตอนกิ่งที่ต่ำที่สุดนั่นแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นงานวิจัยส่วนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าบงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย เบอร์สามนี่ ไม่ออกนะครับมันไม่มีรากรากอากาศออก แต่ว่าตอนนี้มันออกมาแล้วนะครับ มันออกมาแล้ว อ่าตาพลก็เลยต้อง ทำงานวิจัยต่อไปนะครับว่า เมื่อรากอากาศเดินในต้นนี้แล้วนะครับ เมื่อรากอากาศเขาเดินเดินเต็มถุงนี่เนาะ รากอากาศเดินเต็มถุงนี่เขาจะ อ่าเขาจะ อ่าเขาจะเอาไปอ่าตาพลจะเอาเมื่อเดินเต็มถุงตาพลจะเอาไปปลูกเมื่อไปปลูกต้นนี้แล้วนะครับไปปลูกต้นนี้แล้วก็คือว่า ต้นนี้นี่สามารถที่จะมันจะมันจะกลายเป็นพันธุกรรมเขาจะเปลี่ยนไหมเช่นว่าในลักษณะของการตรงนี้เนาะ หลักในแขนงแต่ละแขนงนี่มันจะมีรากอากาศออกไหม อันนี้แม่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ รากอากาศเขาจะออกไหมโดยปกตินี่ของของเบอร์สามนี่เขาจะบ่ออกเลย แต่ว่าตอนนี้ตะพนเฮ็ดออกมานี่คือวิจัยได้แล้วนะครับว่ามีรากอากาศออก ถ้าเอาต้นนี้ไปปลูก ต่อไปเขาใหญ่ขึ้นมาเนาะรากอากาศจะออกหนึ่งสองสามสี่ห้าไหม อันนี้ก็เป็นงานที่ต้องท้าทายแล้วก็ต้องเบิ่งต่อไปจากต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วงานนี้ลุ้นเลยนะครับลุ้นเลยนะครับงานนี้ได้ลุ้นแล้วเพราะว่าหนึ่งล่ะเป็นอย่างคือ คือตะพลบอกใครอยากเชื่อก็เพราะว่าหนึ่งล่ะมันถ้าไผ่เบอร์ไล่มาตั้งแต่เบอร์เบอร์เบอร์สามนี่แหละนะครับเบอร์สามเบอร์สองเบอร์เก้าเบอร์อะไรก็ เบอร์เก้าเบอร์จัมโบ้เขาก็ต้องมาจากพวกนี้แหละแม่นบ่ก่อนเขาสิมามาได้เป็นไผ่ บงหวานเป็นน้ำผึ้งเบอร์เก้าเบอร์จัมโบ้เขาก็ต้องมาจากเบอร์สามนี่แหละเพียงแต่มันอยู่ในที่ดินอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าแม่นบ่ถ้าหากว่าดินอุดมสมบูรณ์แต่พ้นว่ายังไงมันก็ต้องมีรากอากาศออกเพียงแต่เราอาจจะเปลี่ยนลักษณะการ ของให้มันเป็นพันธุกรรมที่เฮ็ดจะได้ให้มันออกอบังคับให้มันออกรากอากาศอีหยังประมาณนี้เนาะมันก็น่าจะได้นะแต่พ้นว่าเพราะฉะนั้นก็งานนี้คืองานทดลองแล้วก็ นะครับต่อต่อไปก็ต้องยาวๆต้องติดตามกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องตอนนี้ก็คือต่อต่อไปก็ต้องติดตามเบิ่งว่า ต้นนี้มันจะผ่านหรือบ่ผ่านเนาะโอเคเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม